เป็นตัวแทนจากอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี
ครับผม
ภูตาหลวงวิทยาครับจะเจอกับตัวแทนจากจังหวัดปทุมธานี
ครับผม
โรงเรียนปทุมวิไลครับใหม่ครั้งครับภูตาหลวงครับเมื่อสักครู่นี้อัศวินนะครับได้ยิงครับแต่ว่าเซฟไว้ได้หลุดมาอย่างนี้ใส่ลูกนี้หายเลยครับเรียบร้อยครับประตูแรกเป็นของภูตาหลวงวิทยาครับกัปตันทีมแล้วครับ
โอ้โห
เศรษฐวุฒิใจห้าวครับลูกนี้ห้าวเหลือเกินแหละครับ
ข้าวเลยครับลูกนี้1-0ครับ
แล้วยังไงต่อครับคืนออกมาจังหวะนี้ยิงขวาได้ไหมไม่ได้ครับให้เพื่อนดีกว่าไม่เอาครับเกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมาครับและสุดท้ายครับเข้าทางอยู่ซัดด้วยขวาลูกนี้ตอกกระชอกแล้วตามซ้ำยังไม่ตายยังไม่ได้ครับเข้าซ้ายอีกทีหนึ่งยิงลูกนี้หายเลยครับลูกที่สองทำไมมันยากมันเย็นครับแต่ได้จนได้เลยครับ
สักทีเถอะครับคุณผู้ชมทางบ้านบอกครับ โอ้โห คู่ระหว่างโรงเรียนปทุมวิไลครับพบกับโรงเรียนภูตาหลวงวิทยาครับผลการแข่งขันครับโรงเรียนภูตาหลวงวิทยาครับชนะไป2-0ครับ สาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาครับจะพบกับหัวหินวิทยาคมครับ
ยังไม่ได้ครับไม่มีโอกาสทำแต่ว่าตอนนี้ขึงอยู่แล้วครับ หน้ากรอบเขตโทษนะครับ
อ้าว โรงเรียนหัวหินวิทยาคมจะปล่อยโอกาสนี้หรือเปล่าครับ รัชตะครับ โอ้โหเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับ ประตูแรกมาแล้วครับ รัชตะประชาสินครับ
ครับ
ครับได้บุกอยู่เหมือนกันครับแต่ว่าโอ้โหตัดกลับมาก็คือหัวหินได้อีกแล้วครับ ยกมาจังหวะนี้วอลเล่เรียบร้อยครับ
ครับ
โอ้โหครับ
มีโอกาสได้ลุ้นครับแตะบอลไว้ได้เกี่ยวกับมาส่งให้เพื่อนแล้วยังไงครับและก็ซัดไปแล้วครับไปอีกหนึ่งประตูแล้วครับ
โอ้โหครับ
โอ้โหหัวหินวิทยาคมครับ
ยังไงก็อยากจะให้เด็กๆได้มาสัมผัสบรรยากาศแล้วครับเอาครับจังหวะนี้ยิงครับแล้วก็ชาร์จเข้าไปอีกแล้วครับ
อุ้ย แบบนี้เรียกว่ายังไงฮะ
ก็ทำได้ดีครับรพีพัฒน์วัฒนาจำนงครับโอ้
<laughs> ครับ โรงเรียนหัวหินวิทยาคมเอาชนะไปได้4-0ครับ
ครับ
และก็ขอเสียงปรบมือดังๆให้กำลังใจโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาด้วยครับ
ก็ศึกดาร์บี้ภาคอีสานแหละครับ
ครับ
จังหวัดติดกันด้วยนะฮะ เทพสถิตอยู่ชัยภูมิครับบ้านลานอยู่ขอนแก่นนะฮะ
ครับ
บ้านไผ่ครับ
ชัยภูมิกับขอนแก่นครับ
ทีมนี่มีแค่โรงเรียนมีแค่มอต้นนะ
เอาละครับมาแล้วหลุดเข้ามายังไงทันไหมครับแล้วก็เรียบร้อยครับ
เอาครับ โกโก
โอ้โห
โกโก
อันเล่อันเล่อันเล่มา
ไม่ใช่ครับ เทพสถิตวิทยาครับ
นี
ได้ประตู่นำแล้วครับ
สักทีครับ
ก็ยังอธิบายภาพสโลอยู่ครับ
มาครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะรู้ว่าผมเอ้าอะไรครับ
ไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะรู้ว่าผมเอ้าอะไรครับมาดูภาพสโลว์ภาพนี้เลยครับ
เสมอกันแล้วครับ เอาครับ
นี่ครับ
ก็คือมาตั้งเตะแล้วครับแล้วก็เปิดมาลูกนี้แล้วผู้รักษาประตูออกมานะครับโอ้โห
นี่แหละครับ แอดนักยังบรรยายในลูกนั้นอยู่เลยครับและลูกนี้เกิดขึ้นเร็วมากครับมันเกิดขึ้นเร็วมากครับ
ลูกสโลอยู่ ครับ เล่นเร็วครับจังหวะนี้
ครับ
ครับ
1-1ครับ เอา
กำลังจะบอกแอดมอนว่าแอดมอนทายผิดแล้วตอนนี้เริ่มแอดมอนถูกแล้วแหละ
นึกว่าจะเข้าอีกแล้ว อะไร และก็ ไม่พลาดครับเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับ ขออภัยครับเป็นทางด้านของธนกิจครับ
ครับ เลข11ครับ
ปริญญาครับ ปริญญายิงลูกนี้โอ้ยจบเลยครับชนคานครับ ว่าจบง่ายครับเทพสถิตวิทยาครับเอาชนะไปได้ครับหลังยิงเข้าไป2คนรวดนะครับ
ครับ ครับ
เป็นการดวลกันระหว่างปอนอสลาตันครับโรงเรียนอิสลามวิทยามูลนิธิจังหวัดสตูลครับจะเจอกับตัวแทนจากจังหวัดพิจิตรครับโพธิธรรมสุวัฒน์ครับ
นี่ครับยิงเอา เงยหน้าบางทีเข้าอีกแล้วครับ <laughs> ผมเรียกแบบว่าอะไรเนี่ย
เล่นสั้นมาครับแล้วซ้ายลูกนี้ครับหายเลยครับครับมาดูครับหมายเลข7ครับ ธนวัฒน์ยิงฟรีคิกแล้วครับแล้วโอ้โห เรียบร้อยครับ1-1ครับจากทางด้านธนวัฒน์ยาวสิริครับ
จังหวะนี้ซัดด้วยขวามันกระดอนพื้นจะแหลบพื้นนิดหน่อยแหละครับรับยากครับ แม่ผู้รักษาประตูดันปล่อยให้ลูกมันตกแล้วครับลอดใต้ตัวเข้าไปเลยครับ
แม่แต่ถึงเวลามันกดดันนะครับ
ครับเข้าใจอยู่ครับแม่
ในเกมการแข่งขันเนี่ย
โอ้
ครับขึ้นนำไปก่อนครับตัวแทนจากพิจิตรครับ
กดดัน
วิ่งเข้ามาใส่ครับแล้วลูกนี้ครับโอ้ยหลุดกรอบออกไปครับเอาแล้วครับ
อ้าวออกไปเองครับ เอาแล้วฮะ
เอาแล้วครับ
ครับ
คนที่14นะครับดุษฎีหัดยีครับ ส่งกำลังใจมาได้ครับ ไปต่อหรือพอแค่นี้ครับ ถามใจดูครับดุษฎีวิ่งมาใส่ลูกนี้เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับเอาครับ
ส่งทางด้านอิสลามวิทยามูลนิธิสตูลครับผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับ
ครับโอ้โห
โอ้ดุษฎีหัดยีครับและคู่นี้จบลงด้วยการชนะจุดโทษครับทางด้านสตูลครับ ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปไปเจอกับเทพสถิตวิทยาครับ ในที่สุดครับแบตโทรศัพท์ทุกท่านเกือบหมดครับ
สกอร์ ครับ สกอร์ที่สูงที่สุดใน
โอ้โห
รายของปีนี้ดีกว่าครับของปีนี้นะครับโอ้โห
แม่แล้วนี่ครับเป็นกำลังใจให้น้องทุกคนนะครับปีหน้าว่ากันใหม่ครับได้พิสูจน์ตัวเองแล้วครับ
ครับ ครับ
มาถึงสนามนี้ครับก็ถือว่าสุดยอดแล้วทีเดียวครับมาแล้วครับสมเด็จพิทยาคมครับจากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับจะเจอกับเบญจมราชูทิศราชบุรีครับ
ครับ
มาดูฟรีคิกครับ แม่ถ้าใครอยากจะดูจุดโทษอีกหนึ่งคู่ครับให้พิมพ์เลข 10 มาครับแล้วได้แล้วครับโอ้โหโอ้โห พอ 1-0 แล้วเป็น 1-0 เลยครับโอ้โห
ขอเสียงหน่อยหรือเปล่าครับท่านี้
เป็น
เข้าไปแล้วครับ1-0ครับนำไปก่อนครับ ธนพัฒน์เต็มทวีครับซัดเข้าไปครับ
ได้ฟรีคิกครับแล้วก็ยิง
จะตีเสมอได้ไหมครับแล้วก็จะทิ้งห่างได้ไหมครับต้องมาลุ้นกันครับฟรีคิกอีกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
ยังไงล่ะทิ้งห่างก็คือ
โอ้โห คนเดิมครับ
ทิ้งห่างครับ
คนดีคนเดิมครับธนพัฒน์เต็มทวีครับแล้วลูกนี้ยิงแบบไซก้อยครับ
ใส่ก้อยฮะ
โอ้ลูกนี้ Goal of the Day ได้เลยนะครับดูครับ
นี่ฮะใส่ก้อยปื๊ด
นี่ครับโอ้โห
โค้งเข้างามๆเหมือนกดรีโมทครับ
แล้วดูครับตั้งใจครับลูกนี้โอ้โหลูกนี้หมุนติ้ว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 แล้วมุดลงเลยครับ โอ้โหนึกว่าคริสเตียโนโรนัลโดแต่ใส่เบอร์ 9 ครับทางด้านราชบุรีครับ เป็นทางด้านเบญจมาราชูทิศราชบุรีครับเอาชนะสมเด็จพิทยาคมไป2-0ครับ
เอาครับคู่นี้ครับสะพานหินพบบรบือวิทยาคารครับ
เก็บบอลเล่นได้ต่อครับบอลบือหักเข้ากลางมามีช่องร้องยิงอีกแล้วแล้วก็หายเลยครับ
เรียบร้อย
ต้องให้ถึงมือคนนี้ครับ
โอ้โหครับถือว่าสุดยอดครับ ทางด้านของคุณวัฒน์แสนคำพานะครับโอ้โหซัดด้วยขวาครับ
หายไปเลยครับหัวใจเขียวหัวใจส้มไม่มีเลยครับช่วงนี้ครับครับ
ครับ เดี๋ยวบอลตายถ้ายังอยู่ก็เดี๋ยว ข้างไหนจัดให้เอาครับ
มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับโอ้โหและยังไม่ได้ครับยังไงครับจังหวะ2เรียบร้อยครับจนได้ครับทางด้านภูธเนศครับกัปตันทีมลูกที่2มาแล้วครับ
เรียบร้อยครับ แม่แล้วครับภูทะเนศครับ
โอ้แม่น้องอุตส่าห์ไปแอคท่ากับกล้องครับเป็นทางด้านบรบือวิทยาคารครับเอาชนะตะพานหินไป2-0ครับคู่ถัดไปครับเป็นการเจอกันระหว่างตัวแทนจากจังหวัดกาญจนบุรีครับวิสุทธรังสีจังหวัดกาญจนบุรีครับจะเจอกับตัวแทนจากลพบุรีครับหนองม่วงวิทยาครับสีจังหวะ2มาแล้วล็อกหลบได้ครับมาครับทางขวาครับมีโอกาสวิสุทธรังสียัดมาแถว2พักอกแล้วก็เรียบร้อยครับ1-0ขึ้นนำไปก่อนครับตัวแทนจากจังหวัดกาญจนบุรีครับ
ครับ ครับก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ทำได้ดีแล้วครับ
จับบอลมาคืนกลับมาก่อนครับพลิกครับ ทางด้านบุญยรินทร์ลองใส่ขวาลูกนี้โอ้โห แล้วเข้าไปแล้วครับโอ้โหเต็มใบแล้วครับประตูที่ 2มาครับทางด้าน
ครับ
บุญยรินทร์ศูนย์กลางครับเอาครับมาครับทางฝั่งของวิสุทธรังสีคลองบอลมาดูชุด2ครับของทางด้านหนองม่วงวิทยาครับ ในลองสัมผัสเกมแล้วก็โอ้โห ลูกที่3มาแล้วครับทางด้านวิสุทธรังสีครับ
ครับ เป็นทางด้านของ พัชรพลเลยครับดูครับ
หมดเวลาการแข่งขันครับเป็นทางด้านวิสุทธรังสีจังหวัดกาญจนบุรีครับเอาชนะหนองม่วงวิทยาไป3-0ครับผ่านเข้าสู่รอบต่อไปไปเจอกับสวนพึ่งวิทยาครับ